บาดนี้ก็ปิดฝาไว้ค่ะ แขนอิงติ่ง <laughs> แขนอิงติ่งคือมันแน่นจั่งซี้เด้อค่ะ เอาแอบไหม้นิดนึงค่ะตรงนี้ <laughs> ยาวค่ะบาดนี้ ตำบักหุ่งค่ะ ตำบักหุ่งใส่ปูนาดอง หมกเห็ดขอนค่ะ ใส่ไข่แล้วก็ผักสดค่ะ ตุ้ยคำใหญ่ๆมีบักพริกหน่วยนำ อืม แซ่บค่ะ Hello Hello สวัสดีค่ะ บ่ได้เฮ็ดแนวกินหลายมื้อเนาะค่ะ มื้อนี้เราก็สิมาเฮ็ดแนวกินกันค่ะ เมนูอีสานบ้านเราคือเก่า คิดอยากเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงวัตถุดิบค่ะ ก็จะเป็นเห็ดเด้อค่ะ เฮ็ดหมกเห็ดค่ะ หมกเห็ดแบบบ่ใส่ใบตองเด้อค่ะ เราจะหมกแบบใส่หม้อเนาะ เห็ดที่เราสิใส่มื้อนี้ก็เป็นเห็ดขอนขาวค่ะ ก็จะมีไข่เด้อค่ะ เครื่องหมกก็จะมีใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่ค่ะ พริกสดค่ะ หอมแดงซอย แล้วก็จะมีตะไคร้ซอยนำเด้อค่ะ ใส่ตะไคร้ซอยนิดนึงเด้อค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือปรุงกันเลยเนาะค่ะ หม้อก็ยังบ่ทันได้ตั้งไฟเด้อค่ะ เราสิปรุงนอกหม้อก่อนนะคะ โอ้น ปรุง <laughs> เราสิปรุงใส่ในหม้อก่อนเด้อค่ะ ผสมเครื่องในหม้อก่อนจั่งเอาขึ้นตั้งไฟเนาะค่ะ อันดับแรกก็ใส่เห็ดลงไปค่ะ เห็ดลงไป ตัดขาล้างทำความสะอาดเด้อค่ะ เครื่องที่เราสิใส่ก็จะมีนี่ค่ะ ผักอีตู่ หอมแดงซอย ขออนุญาตใส่มือเลยเด้อค่ะ แล้วก็พริกสดค่ะ อ่า ใส่ลงไปเบิดเลย เมนูนี้อีหล่าใหญ่ก็มักเด้อค่ะ บอกอีหล่าใหญ่ว่ามื้ออื่นแม่สิหมกเห็ดว่าซั้นบอกเพิ่นแต่เมื่อวานนี้ เอ้าแม่จะกินมังบ่เพิ่นว่า มังนั่นแหล้ว มังไม่มีเงินเนาะ <laughs> ไปเลาะดูหลายเงินเบิด <laughs> กลับบ้านมากินหมกเห็ดเด้อค่ะ <laughs> บ่แม่นค่ะ อืม คิดอยากนี่ล่ะเนาะก็เลยมาหมกกินอะ ใส่เห็ดเพิ่มเข้าไปอีก แล้วก็เป็นตะไคร้ซอยเด้อค่ะ บางคนเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็จะตำเครื่องให้ละเอียดเด้อค่ะ แต่ของข้อยก็นี่ซอยๆถิ่มๆลงไปแบบนี้แหละ บัดนี้เราก็สิมาปรุงรสกันค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาร้าเด้อค่ะ กะๆเอาเด้อค่ะ แต่ว่าพยายามคุมอย่าให้เพิ่นเค็มหลาย ชูรสค่ะ คือจั่งเคยบอกเด้อค่ะ ไผบ่มักก็บ่ต้องใส่ค่ะ ข้าวคั่วนิดนึงค่ะ ผงรสดีนิดนึงค่ะ ก็คนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเด้อค่ะ ค่ะ ถ้าตอนที่เพิ่นสุกแล้วเราชิมเบิ่งเพิ่นบ่พอดี ขาดเค็มขาดนัวเราจั่งเติมเครื่องปรุงเพิ่มได้เด้อค่ะ เรือนติดหนทางเนาะค่ะ รถก็แล่นวุ่นวั่นวุ่นวั่นอยู่ อ่า บ่ต้องเติมน้ำเด้อค่ะ เราจะหมกแบบแห้งๆเนาะค่ะ ผสมเครื่องปรุงเข้ากันแล้วเดี๋ยวเอาขึ้นตั้งไฟค่ะบัดนี้ ส่วนไข่เด้อค่ะ ไข่สิบ่ทันได้ใส่เด้อค่ะ สิท่าให้เห็ดเด้อค่ะเพิ่นสุกก่อนจั่งสิตอกไข่ลงไปเนาะค่ะ ไป เดี๋ยวเราเอาหม้อเห็ดขึ้นตั้งไฟค่ะบัดนี้ ใส่ไฟกลางเนาะค่ะ ค่อนไปทางอ่อนเนาะค่ะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ หม้อก็สู้ชีวิตเด้อค่ะ สังเกตรอยประสบการณ์เพิ่น หม้อใบนี้ก็เกือบยี่สิบปีแล้วค่ะ แต่ก่อนอีหล่าใหญ่เกิดพู้นน่ะ เฮ็ดแนวกินไฟไหม้หม้อไปว่ามันสิบรอบแล้วล่ะค่ะ แต่หม้อก็ดีดีเด้อค่ะ หม้อหนาแข็งแรงค่ะ ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ อ่า โอเคค่ะ <laughs> พัก ค่ะแต่คุยอ่างหม้อเนาะ ปิดฝาพักไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาจอบเบิ่งตอนเพิ่นสุกจั่งเอาไข่ลงค่ะ เดี๋ยวสิมาตอกไข่ดีกว่านะคะ ตีไข่ไว้ท่าค่ะ ถ้าเห็ดสุกเราก็สิได้เอาไข่ลงเนาะค่ะ ใส่สามหน่วยค่ะ อุ๊ยตาย เปลือกบางบางไข่ก็ได้ ถ้าเห็ดสุกค่ะ ชิมรสเบิ่งเนาะค่ะ คันบ่พอดีเราก็ปรุงเพิ่มเนาะ จากนั้นเราจั่งเอาไข่ลงค่ะ อ่ะ มาจอบเบิ่งเนาะค่ะ สดอ้อๆอ้อๆเดี๋ยวคนเพิ่นแหน่จักหน่อย ให้สุกทั่วถึงเด้อค่ะ นี่เห็นบ่บอกว่าบ่ต้องใส่น้ำนะคะ แล้วน้ำจากเห็ดจากผักมันก็จะออกค่ะ แต่กี้เฮ็ดบ่เป็นเนาะค่ะ ใส่น้ำลงไป พอเห็ดสุกกลายเป็นแกงเห็ดเลยค่ะบัดนี้ น้ำเพิ่นก็จะออกแบบนี้ อันนี้เห็ดก็เริ่มสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสเบิ่งค่ะบัดนี้ อ่า โอเค ชิมรสได้ที่แล้วเด้อค่ะ ชิมตามที่เราต้องการแล้วอาหารอีสานก็สิออกนัวๆเนาะค่ะ นัวๆเค็มๆนะคะ ถ้าเป็นแกงอ่อมแกงหยังจั่งซี้ แบบหมกจั่งซี้ อีสานแท้ๆจะบ่ใส่น้ำตาลเด้อค่ะ รสก็จะออกนัวๆเนาะค่ะ อ่า เรามาใส่ไข่กันค่ะบัดนี้ ไป เอาไข่ไปลงเลยเด้อค่ะ นี่ ก็จะบ่คนเด้อค่ะ แต่ว่าก็จะตะล่อมๆเคลียร์ๆนิดหนึ่ง ให้ไข่เพิ่นทั่วถึงเนาะค่ะ บัดนี้ก็ปิดฝาไว้ค่ะ ถ้าให้ไข่เพิ่นสุกเนาะค่ะ หมกต่อค่ะ ใส่ไฟอ่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งอีกเทื่อตอนเพิ่นสุกเนาะค่ะ สิตำบักหุ่งนำเด้อค่ะ บักหุ่งเหลือแต่ตำเมื่อคืนนี้ค่ะ เดี๋ยวจะมาตำกินนำเนาะ บัดนี้ก็สิมาตำบักหุ่งกันเด้อค่ะ อ่า ใส่พริกลงไปค่ะ พริกแหลกแล้วก็เขือเทศค่ะ น้ำปลาค่ะ ชูรสค่ะ มักไผมักมันค่ะ บ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะ น้ำตาลค่ะ อันนี้คือกัน บ่มักน้ำตาลก็บ่ต้องใส่ บ่มักหวานก็บ่ต้องใส่น้ำตาลเด้อค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ กะๆเอาเด้อค่ะ อ่า น้ำมะนาวค่ะ ข้อยบ่ซีเรียสเด้อค่ะ เรื่องบักนาวแท้บักนาวเทียม ขอให้ส้มใส่ได้เบิด ปูดองค่ะ ปูนาดอง ยาวค่ะบัดนี้ อ่า คลุกๆส่วนผสมเครื่องปรุงให้เข้ากันค่ะ หอมปูดองเนาะค่ะ อืม หอมปูดอง ชิมรสเอาเด้อค่ะ มักรสใด เปรี้ยวหวานเค็มนัว ชิมเอาเลย แล้วแต่คนมักนะคะ ตำบักหุ่งตำแจ่วแล้วแต่ผู้มักค่ะ ใส่บักหุ่งลงไปจ้า ยาวค่ะบัดนี้ อืม เป็นตาแซ่บไหมคะ เป็นตาแซ่บไหมคะ พู้นน่ะ อืม ไปค่ะ ปูสาดก่อน <laughs> สาดน้อย ปูสาดกินข้าวนำกันค่ะ แมงวันก็รู้รู้เดะ ว่าเราตำบักหุ่ง อืม ได้ผักสดมานำ เอาหยับมาทางพี้ เดี๋ยวสิไปตักหมกเห็ดค่ะบัดนี้ อืม สุกแล้วเด้อค่ะ นี่แขนอิงติ่งจั่งซี้เลยค่ะ แขนอิงติ่ง <laughs> แขนอิงติ่งคือมันแน่นจั่งซี้เด้อค่ะ เอาแอบไหม้นิดหนึ่งค่ะตรงนี้ <laughs> นี่ค่ะ แอบไหม้นิดหนึ่ง ไหม้นิดหนึ่ง แต่พอดีแซ่บเด้อค่ะ อันนี้ก็สุกแล้ว อา ปิดแก๊สเด้อค่ะบัดนี้ปิดแก๊ส อืม สาดก็เลยน้อยไปเลยเนาะ หมกเห็ดค่ะ นี่หน้าตาก็จะเป็นจั่งซี้ค่ะ อา เอาใบอีตู่ใส่จักหน่อย เพื่อความสวยงาม นี่ล่ะค่ะ แนวกินเรามื้อนี้ค่ะ ตำบักหุ่งค่ะ ตำบักหุ่งใส่ปูนาดอง หมกเห็ดขอนค่ะ ใส่ไข่ แล้วก็ผักสดค่ะ ผักสดเนาะค่ะ เป็นดอก ดอกกวางตุ้งค่ะ ดอกกวางตุ้ง มักกินสดเด้อค่ะ ดอกกวางตุ้งนี่ ยอดอวบๆ อ่า แล้วก็ข้าวเหนียวค่ะ มาค่ะ แนวกินบ้านบ้านอีสานเราเนาะค่ะ เฮ็ดง่ายง่ายแซ่บแซ่บนัวนัวค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ อา ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ชิมอันนี้ก่อนเลย หมกเห็ด เอาข้าวคือติดมือข้อยแท้ ข้อยไปเล่นดินมาแต่ยามใด อืม นี่ อืม แซ่บค่ะ ไผบ่เคยกินลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ หรือถ้าไผบ่กินปลาร้าบ่ใส่ปลาร้าก็ได้ ตุ้ยคำใหญ่ใหญ่มีบักพริกหน่วยนำ อืม อืมแซ่บครับ ตำบักหุ่ง อืม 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 สำหรับคลิปมื้อนี้นะคะหวังว่าสิมักกันเด้อค่ะ อาหารอีสานบ้านเราเนาะค่ะตำบักหุ่งหมกเห็ดค่ะ ถ้ามักคลิปของเรามักช่องของเราเด้อค่ะ กดไลก์กดแชร์กดติดตามค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อค่ะสิได้บ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปม่วนๆค่ะ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเด้อค่ะ มาเบิ่งคลิปหน้าเด้อค่ะว่าเราสิพากินพาเที่ยวไสค่ะสำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีค่ะ